โอเค iframe phishing นะครับ iframe phishing iframe ก็คือเป็นเหมือน frame หรือเป็น pop up ต่างๆเนาะมันเป็นนิยามของมัน เขาจะเรียกว่า frame เนาะเวลามันเกิด pop up เกิดอะไรอย่างเงี้ย เด้งขึ้นมา phishing ก็คือเป็นคำพ้องเสียงมาจากคำว่าตกปลานะครับ การตกปลาก็ต้องเหวี่ยงเบ็ดเนาะเราคือปลาครับเขาจะเหวี่ยงเหยื่อล่อนั่นแหละครับเราก็เลยเรียกว่า iframe phishing คืออะไรคือการเทคนิคการโจมตีโดยใช้ การสร้างพวก framing เนาะ framing พวก pop up ต่างๆ ถ้าเป็นอันนี้หลักการบนถ้ารันบนเว็บนะครับบนเว็บเนาะแต่ยังไม่พูดถึงพวกอุปกรณ์นะเดี๋ยวอุปกรณ์มันจะสรุปลงไปอีกทีอันนี้คือภาพรวมๆของคำว่า iframe นะครับมันจะสร้างตัว frame ขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งฝังไว้ตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือแม้แต่ตัวแอปของ ที่เรารันแอป wallet ต่างๆครับ DeFi wallet ต่างๆ เพื่อเข้ามาให้เรากดบางที frame นั้นอาจจะเป็น frame ให้เรากรอก seed phrase frame ให้เรากรอก user password หรือข้อมูลการเงินต่างๆ ที่เขาต้องการ เขาจะสร้าง frame นี้ออกมาให้คล้ายกับของที่เราใช้อยู่ประจำที่สุด เลยครับ หรือบางทีก็คล้ายไปเลยครับ นะทีนี้หลักการทำงานของ phishing นะครับ ก็คือ ผู้ที่ทำการเขียน iframe เนี่ยครับเขาจะฝังโค้ด ลงในเว็บไซต์ที่ไม่มีการตรวจสอบบอทหรือ iframe คือตัวเว็บไซต์ที่เราเขียนนะครับ มันสามารถเขียนเพื่อป้องกันได้ แต่ถ้าเว็บไหนที่ไม่เขียน มันก็จะป้องกันไม่ได้ ก็จะมี iframe ตัวนี้เด้งขึ้นมา โดยที่มันจะจับที่ว่าอุปกรณ์ของเราอ่ะ กำลังทำอะไรกันอยู่ อย่างต้องการ pop-up แบบนี้เหรอเดี๋ยวฉันส่งให้ ส่งมาแทนของเจ้าของเว็บที่ให้บริการอยู่อะครับ เจ้าของเว็บที่เราเปิดอยู่อะถ้าเขาไม่มีการป้องกันตัวเนี้ย มันก็จะแฝงตัวขึ้นมาแทน เป็น pop-up ขึ้นมาให้เรากด บางทีเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ หน้านี้มันเคยกระเด้งครั้งเดียวทำไมมันกระเด้งมาสองครั้งวะ นั่นแหละครับ ให้รู้ว่า iframe ทำงานแล้วหนึ่งครั้ง อาจจะครั้งสุดท้ายหรือครั้งแรกก็ได้ อันนี้ไม่ตายตัวครับ แต่มันคือว่ามันจะต้องเนียนกลับมาด้วย นะครับ หลังจากโหลดเนื้อหาปลอมนี้เสร็จแล้วมันก็จะฝังตัวต่อ ฝังไว้ในอุปกรณ์เพื่อรอการทำงานขั้นถัดไป อย่างเช่น ถ้ามันต้องการจะโจมตีพวกwallet มันก็จะฝังตามเว็บนะครับ ฝังเข้ามาก่อนบนเครื่องเราปึ้ง แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดแอป MetaMask Trust Wallet SafePal Cold Wallet มันก็จะเริ่มแล้วเป้าหมายของฉันมาแล้วจะเริ่มต้องทำงานกับโปรแกรมนี้ต่อ นะครับ ซึ่งหน้าต่างมันจะเหมือนกับที่เราต้องการที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนาะ วิธีการทำงานหลักการประมาณนี้นะครับ สงสัยไม่สงสัยเนาะทีนี้หลักการ iframe phishing บวกกับ software mobile wallet นะครับ mobile software wallet ก็คือพวก MetaMask Trust Wallet นะครับกลไกในการทำงานบนมือถือ เมื่อคุณเปิดแอปครับหลังจากคุณไปเข้าเว็บแล้วครับเว็บต่างๆ โดยที่อาจจะไปเปิดบน Google ก็ได้เปิดเป็น Google Safari อะไรก็ช่าง แล้วมันฝังตัวมาเรียบร้อยแล้ว
พี่เบียร์เชียงราย
มันรอการ
พี่เบียร์ครับ เอาใหม่ตั้งแต่จุดเมื่อกี้สักนิดนึงครับ เสียงพี่เบียร์หายไปครับช่วงหนึ่ง
ตรง
ดูไกลออกไป
iframe phishing ป่ะ iframe phishing mobile software wallet
ครับผม
โอเค เป็นกลไกการทำงานบนมือถือเนาะ เมื่อกี้ก็คือทำงานบนเว็บเนาะที่ผมอธิบายมาก่อนหน้านั้นนะคือกลไกการทำงานบนเว็บทำแบบนั้นไปแล้ว หลังจากนี้มันก็จะเริ่มแล้ว เริ่มจ้องที่ เพราะว่ามันอาจจะถูกสั่งงานมาว่าให้ทำงานบน DApp นะ พวก MetaMask Trust Wallet Browser ซึ่งตัวเนี้ยก็มีสิทธิ์ Phishing ก็จะมีสิทธิ์รันได้ เพราะว่าเบราว์เซอร์ของพวก MetaMask หรือ Trust Wallet หรือ DApp ต่างๆนะครับ มันถูกสร้างขึ้นมาหลังพวก Google หรือพวก Edge หรือว่าพวก Firefox ระบบการป้องกันมันเนี่ย มันก็ยังไม่เหนือเท่าพวกนั้นนะครับ พวกเบราว์เซอร์พวกนั้น โอกาสที่เราจะติดจากตรงเนี้ยก็มีสูงอีก ถ้าเราเข้าเว็บที่นอกเหนือจากBSC Scan PancakeSwap หรือ Asset.finance ที่เราเชื่อถือกันนะครับ แล้วเราไปเข้าตัวอื่นอาจจะเข้าเว็บอื่นที่เราไม่รู้จักอย่างเงี้ย แต่ว่ามันดันไปเกี่ยวกับ CeFi เหมือนกัน ที่ไม่ใช่TradingView หรืออะไรนะ Coin Market Cap อะไรอย่างเงี้ย นอกเหนือที่เราแบบแปลกๆเราไปเข้าอ่ะ หรือแม้แต่เว็บไอ้พวกเหรียญ phishing ที่โยนมาในกระเป๋าเราก็ตาม พวกนี้ก็จะมี iframe phishing อยู่ครับ มีโอกาสที่มันจะมีอยู่ และเมื่อมันติดแล้ว มันก็ทำการสร้างเว็บของ DApp ปลอมขึ้นมา ซึ่งเลียนแบบ UI เนี่ยคล้ายมากเลย โดยที่ว่าอุปกรณ์มือถือเรามันเล็กครับ พอมันย่อลงมา มันจะทำให้เรามองเห็นรายละเอียดต่างๆได้น้อยลง มันทำให้ตาเราอะมองไม่เห็นความผิดปกติของ pop-up ที่มันเด้งขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่านั่นคือ pop-up ของตัว DApp เป็นคนส่งมา อย่างเช่นตัว MetaMask อยู่ดีส่งมาให้ขอ seed phrase ช่วยทำการ recovery กระเป๋าทำการอะไรนะ backup recovery seed phrase ให้หน่อยกรอก seed phrase ให้หน่อยเด้งขึ้นมา ให้เรากรอก ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่ผิดปกติก็กรอก ซึ่งอันนี้ไม่ควรกรอกนะครับ ถ้าเป็น DApp อยู่ดีมาร้องขอให้เรากรอก seed phrase ห้ามกรอก แต่สิ่งที่เราโดนก็คือมันไม่ได้พุ่งไปที่ตรงนี้ มันพุ่งไปที่กระเป๋าต่อเนาะมันไม่ได้จ้อง seed phrase มันจ้องที่เลขกระเป๋าเรา แล้วจ้องสินทรัพย์ในกระเป๋าเรา มันก็จะทำการหลอกสิทธิ์ approve เวลาเรากด approve หรือไปเชื่อมอะไรก็ทั้ง ซึ่งเราติดมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะ เราติดเชื้อมาแล้วนะ แต่เชื้อยังไม่ออกอาการ เราติดมาแล้ว หลังจากที่เราไปกดพวกว่า approve เชื่อมกระเป๋าที่บอกเราไปทำธุรกรรม อาจจะไปอะไรนะ ที่เราเชื่อมกระเป๋าเพื่อขอรับเสื้อ เข้ากิจกรรมLoyalty 2 หรือไปเชื่อมกระเป๋าบน Asset.finance แล้วก็บอกว่าเราทำแค่ตรงนี้เอง แต่จริง ๆ แล้วอะเราไปโดนมาก่อนหน้าหรือเปล่า เพราะว่าเว็บ ที่ผมพูดถึงเขามีการป้องกันตัว iframe attack อยู่ครับ เขาเรียก iframe phishing เนาะแต่นี้ถ้าเป็นเรื่องของงานโจมตีเรียกว่า iframe attack คือเราโดนมา
iframe attack ครับพี่เบียร์ตรงเนี้ยครับเสียงพี่เบียร์ ไอ้นี่ไปอีกแล้วไม่รู้ว่าไปปิดไมค์หรือว่ามือไปโดนไมค์หรือยังไงครับใครทีครับ
น่าจะตัดเสียงมันน่าจะตัดเสียงของพี่เอง แหละอยู่ดีไหมมันก็จะตัดบางทีมันมองพี่เป็นเสียงรบกวน โอเค iframe phishing ก็คือรูปแบบการโจมตีแบบ phishing แต่ iframe attack คือการโจมตีแบบ iframe เลยหรือจะเรียกรวม iframe phishing attack ก็ได้ครับ โอเคนะแค่ พูด เพื่อให้เข้าใจมันพูดได้สองแบบเนาะ เมื่อมันทำมาบน iframe เนี่ยเมื่อมันรอแล้วนะว่า DApp เราเข้าแล้วนะสมมติพี่ใช้ MetaMask เนาะมันเข้าผมพี่เข้า MetaMask แล้วพี่ไปเชื่อมปั๊บ ทีเนี้ยหลักการทำงานแล้วก็วิธีการโจมตีเมื่อกี้หลักการทำงานที่ผมบอกนะว่ามันรอให้เราเปิดแอปก่อน ทีนี้วิธีที่ใช้ในการโจมตีของมัน ถ้าเป็นwallet นะครับถ้าเป็นพวก wallet ก็อาจจะปลอมหน้า import wallet เวลาเรา import wallet เนาะมันจะมี2รูปแบบใส่ private key กับใส่ seed phrase ถ้าเราไปโดน phishing ตัวนี้ครับ iframe ออกมามันก็จะเด้งหน้าที่เหมือนกับการให้ import กระเป๋าทุกอย่างเลย หรืออาจจะเด้งมา2ครั้ง เด้งครั้งแรกส่งไปให้คนที่ attacker หรือคนที่รออยู่คนที่รอขโมยข้อมูลรอขโมยข้อมูลพวกนี้อยู่พวก seed phrase กับ private key อยู่ แล้วครั้งที่2คือของแอปนั้นจริงๆ เราอาจจะว่ากรอกไปแล้วครั้งนึงแล้วมันก็เด้งมาอีกเราก็เลยกรอกซ้ำไปอีกครั้งนึง อันเนี้ยควรจะผิดปกติแล้วว่าเราโดนไปเรียบร้อยแล้วไม่โดนครั้งแรกก็โดนครั้งที่2นั่นแหละ แต่ถ้าเราต้องกรอกครั้งที่2แปลว่ามันผิดปกติแล้วครับเราโดนไปแล้วรีบทันทีเลยครับหยุดการกระทำนั้นๆเดี๋ยวนี้เลยเพราะถ้าเราต้องกรอกมัน2ครั้งมันไม่ใช่แล้ว โดยที่มันไม่ผิดอ่ะ มันไปเลยแล้วมันก็มาทำให้เรากรอกใหม่โดยที่ไม่แจ้งเตือนว่ามันผิด อันนี้คือผิดปกติครับโอนสินทรัพย์ออกทันทีเลยครับหยุดการกระทำนั้นๆแล้วโอนสินทรัพย์ออกทันที เพราะว่าสิ่งที่เรากรอกลงไปไม่ว่าถ้ายิ่ง seed phrase ยิ่งหนักเลยครับต้องสร้างใหม่แล้วโอนสินทรัพย์ทิ้งทั้งหมดถ้าเป็น private มันหลุดแค่กระเป๋าเดียวอย่างที่ยิมเคยอธิบายเนาะ1 private ตอน1กระเป๋านั้นแต่1 seed phrase กระเป๋านั้นทั้งหมดโดนครับ เนาะทีนี้ ปลอมหน้า transaction รูปแบบที่2นะครับรูปแบบที่1คือปลอมหน้าพวก import wallet อะไรพวกนี้รูปแบบที่2ปลอมหน้า transaction pop up นี่แหละครับที่เราสงสัยกันว่า ฉันต้องพูฟฉันต้องพูฟฉันต้องไม่พูฟฉันต้องพูฟนี่ที่เราเถียงกันโปมปางๆนี่แหละครับ ทีนี้พอจะเข้าใจหรือยังครับว่ามันมายังไงก่อนหน้านี้แล้ว มันไม่ได้เกิดที่หน้านี้เพราะว่าหน้านี้มันมีการป้องกันบอทเรารู้นะครับเรารู้ว่ามันมีการป้องกันบอทอย่างถ้าใครที่เคยไปทำการ revoke แล้วใน BSC Scan ทุกครั้งที่คุณเข้าหน้า Token Approve คุณจะเห็นไหมมันบอกว่าขอตรวจสอบความเป็นมนุษย์ นั่นแหละครับ คือตัวป้องกันบอทแหละครับจำได้ไหมว่า Asset Finance ก็เคยเป็นแบบนั้น แต่เขาแค่ซ่อนให้มัน run background เฉยๆ แต่มันยังคง run ตัวนั้นอยู่ครับ นั่นคือตัวตรวจสอบบอทครับ และป้องกัน iframe phishing ได้ทำไมเราถึงบอกว่ามันไม่น่ามาจากตรงนี้ แต่เทคนิคที่เราโดนคือ iframe phishing แน่ๆ มันผ่านการป้องกันด่านนี้ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเว็บอื่นที่ไม่มีการตรวจสอบความเป็นบอทพึงระวังไว้ครับ คุณอาจจะติดมันมาแล้ว อ่ะ พอมันปลอม transaction pop up ขึ้นมาเนาะเรากดยอมรับนั่นแหละครับ เท่ากับว่าเราไปสร้างสิทธิ์ approve ให้มันไปแล้ว มันก็จะไปสร้างในกระเป๋าของเรา เพราะว่าเรา run ผ่าน MetaMask เนาะหรือ Trust Wallet หรือ App Wallet ต่างๆ มันก็ไปสร้างสิทธิ์ approve เอาไว้ เพื่อรอที่จะ execute ต่อไป
อ่ะ โอเคโอเค
ครับ
ทีนี้ขอขยายนิดนึง ไม่ว่าจะกดลิงก์อะไร URL อะไรที่ส่งมาตามไลน์หรืออะไรก็ตามแต่ มีสิทธิ์จะติดตัวนี้ทั้งหมด แต่ ประเด็นหลักๆคือ แล้วทำไมเขาถึงเข้าถึงคนจำนวนมากได้ ก็เพราะว่าถ้าทุกคนเข้าไปที่หน้านี้ นะครับ ผมขอส่งให้ใน bscscan.com นะครับ หน้านี้นะครับ หน้านี้คือ contract address ของเหรียญแต่ละเหรียญ นะครับ ซึ่งมันจะอยู่บน BSC Scan และทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เนื่องจากมันโปร่งใสมากนะครับ หน้านี้นะครับ ถ้ากดเข้าไปอันนี้คือ contract address ของเหรียญ ACT เลย นะครับ ที่ลงท้ายด้วย AC31D นะครับ URL นี้นะครับ ดู URL แรกก่อนนะ ถ้าคุณกดเข้าไปใน URL นี้แล้วเนี่ย แล้วคุณเลื่อนลงไปข้างล่าง นะครับ มันจะมีคำว่า holder อยู่ครับ แล้วพอคุณกดคำว่า holder เนี่ย มันจะบอกหมดเลยครับว่ากระเป๋าเลขอะไร นะฮะ ถือเหรียญนั้นๆอยู่บ้าง กระเป๋าเลขอะไรถือเหรียญนั้นๆอยู่บ้าง นะครับ เห็นยังฮะ ลิงก์ที่ผมส่งให้ ขึ้นไหมครับ
ไหมครับ ทุกคนขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับขึ้น
อันนี้ลิงก์ที่สองนะครับ ลิงก์ที่สองคือ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลย ว่า holder อันดับที่1ถึง1,000น่ะ เป็น wallet เลขอะไรบ้าง เนาะ ทีนี้เนี่ย คนที่จ่ายตังค์นะครับ กับ BSC เนี่ย สามารถเรียก API ดูได้ทั้งหมดและ Export Wallet มาได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะกี่สิบล้าน wallet 100 ล้าน wallet พันล้าน wallet ดึงออกมาได้หมดเลยนะครับ ทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปก็คือเขาก็เอา wallet เหล่านี้นะครับ เข้าไปสแกน ทรัพย์สินที่มีอยู่ใน wallet เรา ว่าเรามีเหรียญอะไรบ้าง อ๋อมี BNB เอาไปไม่ได้ เพราะ BNB เป็น mainnet เอาไปไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิดเราใช้กระเป๋า ERC 20 นะครับ เหรียญ Mainnet Ethereum เอาไปไม่ได้นะครับ ถ้าเราใช้ Solana Solana เอาไปไม่ได้ นะครับ แต่ในกระเป๋า BEP 20เนี่ยเหรียญที่ไม่ใช่ BNB ถูกเอาไปได้ทั้ง ยกเว้นเหรียญ Mainnet เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราโดนดูด BNB แปลว่า Seed Phrase Private Key เราหลุดแล้วนะครับ ข้อสังเกตแรก ถ้าเราโดนดูดเหรียญ BNB ออกไปได้ แปลว่า Seed Phrase Private Key หลุดออกไปแล้ว เพราะว่าฟังก์ชันการดูด BNB หรือว่าเป็น Mainnet Network Gas เนี่ยไม่สามารถทำได้ ถ้าไม่มี private key หรือ seed phrase อยู่ นะครับ อันนี้ผมขอเสริมให้นิดนึง แล้วก็ทีเนี้ยพอเขาไป
ครับขอบ
read wallet ทุก wallet ปั๊บเขาไป whitelist เขาก็ส่งไปเช็คเลยครับว่า wallet พวกนี้มีความเชื่อมโยงกับ wallet ไหนบ้าง นะครับ อย่างเช่น รูปที่ผมจะส่งต่อไปนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องมอนิเตอร์ของผมเองนะครับ ซึ่ง ระดับสูงนะครับ ถึงจะทำ wallet tracker ได้ขนาดนี้นะครับ รูปนี้นะครับ อ่ะ ดูรูปนี้กันนิดนึง เห็นรูปนี้ไหมฮะ รูปนี้ผมเคยส่งหนนึงแล้ว อันนี้แค่หนึ่งชั้นนะครับ คือชั้นแรก มันจะมีชั้นลึกลงไปได้อีกเป็นพันๆชั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นได้หมดเลยครับ ถ้ารู้เลข wallet มาแล้ว แล้วต้องการที่จะ สแกน wallet ตัวนั้นจริงๆว่ามีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้าง มันก็จะขึ้นหมด เลยครับ เพราะว่า มันไม่ได้ขึ้นแค่ ACT กับ USDT ครับตอนนี้ ถ้าเราใส่เหรียญ Doge Peg Binance ลงไป มันก็จะ random ขึ้นเหรียญ Doge มา ถ้าเราใส่ Bitcoin Peg หรือว่า BTCB ลงไป มันก็จะขึ้น Bitcoin มาให้ approve เราใส่เหรียญอะไรไปที่มันมี liquidity ที่ไม่ใช่เหรียญ scam มันจะ random ขึ้นมาให้ approve หมดเลย นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ไป test กับ Trust Wallet ว่า Trust Wallet อะโดนไหม แต่ MetaMask ตอนนี้เราเห็นว่าเป็นอย่างนี้ นี่คือสิ่งทั้งหมดที่เรา investigate มา จนเราเจอว่าเราโดน iframe phishing ในรูปแบบของ device นะครับ มันฝังอยู่ใน device ตั้งค่า factory ก็ไม่ช่วยนะครับ เพราะไฟล์มันเบามาก นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ <laughs> พี่หมอปุ้มนะครับ170 ล้านก็เลยไปซื้อเครื่องใหม่ แล้วซื้อเครื่องใหม่เนี่ย อย่าใช้ iCloud ตัวเดิมนะครับ อย่าใช้อะไรเลย Apple ID ตัวเดิม สมัครใหม่ให้หมด ถ้าคุณต้องการจะใช้เครื่องนั้น Google Chrome ก็ห้ามใช้ Safari ก็ห้ามใช้ แอป Social Network ทั้งหมดห้าม Connect แล้วใช้แค่ Wallet เท่านั้น เชื่อมต่อกับเว็บที่คุณต้องการจะเชื่อมต่อจริง ๆ เท่านั้น เว็บไซต์ที่คุณเชื่อถือจริงๆ เท่า เพราะฉะนั้น Safari หรือ Google Chrome อะไรพวกนี้ มันอาจจะลบออกจากเครื่องไม่ได้นะครับ แต่อย่าไปกดมันนะครับ อย่าไปเข้า เว็บอะไรเลย ก็ตามแต่ เพราะ ตอนนี้เงินอยู่ในโลกคริปโตเนี่ยเยอะมากๆ ทุกเหรียญรวมกันบนโลกตอนนี้4 trillion นะครับเป็น4ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ทุกคนมีโอกาสเป็นแฮกเกอร์หมด ทุกคนอยากได้เงินหมดนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนระวังไว้ว่า
เองมากอดออมสินดิ
เราจะไม่ใช้ device เครื่องนั้น ในการทำอะไรเลย นอกจากธุรกรรมที่เราต้องการจะทำจริงๆเท่านั้น อันเนี้ยรอดนะครับ แต่บอกว่าเหรียญ ACT ฉันมีอยู่1,000 2,000 แล้วถ้าฉันต้องไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันไม่คุ้มค่ากัน
บอกออมสินหุบปากสิอย่าดังนอนก่อน
อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ ของแต่ละคนพิจารณากันเอาเองนะครับ
เดี๋ยว นอนเนี่ย
ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ตอนนี้เรา investigate จนเราเจอแล้วว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยคือ iframe phishing แต่ก่อนที่เราจะมาเจอ iframe phishing ได้เนี่ย เราโดนฝังมาแล้วใน device นะครับ บางคนถูกฝังเดือนปีหนึ่งก็มีนะครับ แล้วทีเนี้ย บางคนกด approve แล้วโดน บางคนกด approve แล้วไม่โดน เราก็เลยมาเจอว่า เฮ้ย MetaMask มัน require ให้เรา approve ถ้าไม่ approve มันไม่ให้ทำธุรกรรม อ่ะ อันนี้ข้อหนึ่งไม่เป็นไร ตัดออกไปก่อน แต่ข้อสองคือ familiar หมายความว่า เนี่ย เราต้อง list ขึ้นมาก่อนว่า ตอนเนี้ย อะไรบ้างที่เป็นเลข wallet ที่ไม่จริง กับเลข wallet ที่จริง เพราะว่าถ้าเรากด approve ไปแล้ว มันเหมือนถ้าคุณต้องการจะไปขายใช้เหรียญ USDT บน PancakeSwap คุณก็ต้อง approve USDT แล้วคุณก็ซื้อเหรียญอะไรก็ได้ที่คุณต้องการบน PancakeSwap เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามัน fraud เราแบบนี้ เราก็ต้องหาทางออกของเราให้ได้นะครับ อันนี้เพิ่มเติมว่าเหตุการณ์เนี่ยเราโดนมายังไง เราอาจจะโดนมานานแล้วติดเชื้อมานานแล้ว แต่มันเพิ่งออกอาการ และอะไรเป็นตัวกระตุ้น ตอนนี้เรากำลังหาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราฟัน 100%แล้วว่าสิ่งที่เราโดนเรียกว่า iframe phishing ขอบคุณครับ เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับเมื่อกี้ถึงตรง transaction pop up เนาะทำสร้าง transaction ปลอม แล้วก็รูปแบบที่ 3 ก็คือฝังโฆษณาหรือแอปปลอมนะครับ รูปแบบที่ 3 ที่มันจะทำได้ต่อไป ที่มันจะโจมตีต่อไป ก็คือเปิดหน้าเบราว์เซอร์ปลอม mobile ปลอม หรือแม้กระทั่ง connect wallet ปลอม อย่างเช่นว่า ตรวจสอบความปลอดภัยของกระเป๋าคุณ แล้วเขาก็เว็บอะไรนะ เว็บ blah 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 เพื่อตรวจสอบความปลอดภัย พอคุณเข้าไปเสร็จขอเชื่อมกระเป๋า คุณก็เชื่อม ฉันอยากจะตรวจสอบนี่ โดยที่ไม่เช็คเลยว่าเว็บนั้นอ่ะ มันน่าเชื่อถือหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่าเรารู้มันดีแค่ไหนว่ามันมีระบบป้องกันอะไรแค่ไหน นะครับ เราก็ไปเชื่อมเนี่ยแหละครับเราก็โดนมาเหมือนกันเราก็โดนแหละ โดนซ้ำโดนซ้อนอีก
ผมถามจริง revoke.cash อะ พวกคุณเชื่อถือจริงๆหรอคุณจะไม่รู้เขาอาจจะ
ครับ
คือผมไม่ได้บอกว่าเขาดีไม่ดีนะแต่ถ้าเขาเป็นหนึ่งในเหตุผลนะ แล้วคุณใช้กันขนาดเนี้ย มันจะหนักขนาดไหนคุณไป revoke ที่ BSC scan เลย Vanguard ไปทำตรงนั้น
แจ้งไปเมื่อวันแล้วครับพี่ครับให้ย้ายพี่นั่นนะครับ
คืออย่ามักง่าย แล้วก็ มันมีอีกนะ revoke แล้วไม่หมดอ่ะ revoke แล้วไม่หมดอ่ะแล้วมันซ่อนเอาไว้อ่ะ แล้วผมถามแล้วมึงซ่อนทำไม อันนี้คือคำถามของผมเลยเมื่อวานนี้ที่เราทำกันต่อหน้าเนี่ย บนซูมอ่ะ revoke ไปเสร็จปั๊บสรุปว่าเรามันขึ้นว่าเรา revoke หมดแล้ว แต่พอเราไปเช็คใน BSC scan มันยังไม่หมด
ใช่ครับ
มันยังไม่หมด นะครับบางสัญญามันซ่อนจาก revoke.cash ได้ไม่แปลว่าเขาไม่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งตรงข้าม revoke.cash ทำการบ้านมาดีก็ revoke.cash เองเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะ display มันขึ้นมาได้หรือถ้าแย่สุดเลยก็คือมันเป็นคนซ่อนเอง เราก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่าใครทำอะไรแล้วเราก็ปรักปรำใครไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ BSC สแกนกันให้เป็นให้มากขึ้นครับ แล้วพวกคุณจะเจ็บปวดน้อยลงมาก ผมเนี่ยถ้ายุ่งกับ Bitcoin เมื่อไหร่เนี่ย ผมเข้า Blockchain Explorer ตลอดผมไม่ไปยุ่งกับอะไรทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ พวกคุณต้องรับกันไปนะครับ ความรู้เนี่ย ไม่ใช่พอครั้งนี้เกิดปัญหา กูแก้ปัญหากูได้แล้ว แล้วผ่านไป7 วัน 10 วันพวกคุณก็ลืมแล้วก็กลับไปทำตัวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวถ้าเบียร์จบเดี๋ยวเบียร์เอาให้จบจะยิ้มต่อยิ้มเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ยิ้มพิมพ์อะไรมาหาพี่หน่อยนะ
ได้ครับ
นะครับ BSC Scan นะครับ เครื่องมืออันทรงพลังของเรานะครับ แต่เราใช้มันไม่เป็นครับ เราเอาดาบ Excalibur ไปหั่นผักครับ แค่เช็ค transaction มันทำได้มากกว่านั้นเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็ให้รู้ไว้เรื่องหนึ่งว่ามันสามารถ revoke ได้ครับ แล้วก็สามารถติ๊กโชว์ ที่มันซ่อนอยู่ได้ หลังจากที่เราเชื่อม BSC Scan เมื่อเช้านี้นะครับ ผมพี่ตูนสอน Vanguard ไปชุดหนึ่งแล้ว เพื่อให้เขาไปสอนต่อวิธีการ revoke ผ่าน BSC Scan นะครับ เราสามารถไปขอความช่วยเหลือจาก Vanguard ได้นะครับ ผมสอนไปชุดหนึ่งกับพี่ตูนแล้วเมื่อเช้านี้ เพื่อให้เขากระจายการสอนต่อไปยัง Vanguard แล้วก็สอน newbie ต่อไป
นอน
นะครับ
ทุกทีเลย
ทีนี้เมื่อกี้ถึงแอปปลอมเนาะ
นอนกับ
ทำไมทีนี้เหตุผลนะครับทำไมมือถืออันตรายกว่านะครับ
ออกไปนอนข้างนอกเลย
อันตรายกว่าที่เราเข้าเว็บบน
กว่าจะ
อย่างอื่นที่จะโดน phishing attack เพราะว่าหนึ่งหน้าจอมันเล็กยากต่อการสังเกตครับ
นอนก็ เรื่องเลย ไม่รู้
ยากต่อการสังเกต domain name คือชื่อเว็บไซต์ด้านบนนะครับ เพราะว่ามือถือบางทีเราจะไม่เห็นชื่อเว็บไซต์ข้างบนเวลาเราเข้า แต่เราจะเห็นแค่หน้า UI ของเว็บ ซึ่งบางทีมันไปทำเลียนแบบมันเหมือนมาก อย่าง Facebook หน้าปลอมอย่างเงี้ย หน้าเหมือนเด๊ะทุกอย่างเลยครับ แต่ URL ไม่ใช่ เป็น face b00k.com อย่างเงี้ยครับ
ACT ตอนนี้มีเว็บปลอมเป็นร้อยเว็บอะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
เว็บของเหรียญคริปโตทุกเหรียญนะครับ ที่อยู่ใน rank พันนะครับ มีเว็บปลอมเป็นร้อยๆเว็บทุกเว็บทุกเหรียญนะครับ
ใช่ครับ